อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง โป๊ย’เซียนนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ คือผมไปเจอนะครับพี่รุ่นพี่ในเฟซนะครับ ที่แกแกทำเอ่อปลากัดทำน้ำเขียวเนี่ย นะครับ คือผมเป็น เอฟ ซี เขาแล้วก็ ติดตามแกมาประมาณประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนนะครับ ก็เห็นแกแกทำน้ำเขียวแล้วนะครับทำไรแดงแล้ว แต่คือ แกไม่เคยเปิดสูตรนะครับ เปิดสูตรในการทำน้ำเขียวมาก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ แกโพสต์สูตรที่แกทำนะครับ แกโพสต์สูตร คือมันง่ายถึงขนาดที่ถึงขนาดที่ผมต้องเอามาลองทำเองนะครับ มันง่ายมันง่ายมาก มันง่ายจนแบบ คือผมผมนึกว่าแกนึกว่าแกล้อเล่นนะนะครับ ผมก็เลยลองเอามาทำเอง นะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยที่ผมใช้อยู่นะครับ ที่ผมใช้อยู่คือไอ้พวกรำละเอียดยูเรียปุ๋ยสูตรสิบหก อาหารเกยพวกนี้นะครับอามินะครับ แต่สูตรที่แกโพสต์เนี่ยนะครับแกใช้ส่วนผสมแค่ สองอย่าง นะครับสองอย่าง สองอย่าง แล้วก็ประมาณว่ามันได้ผลไง แต่ผมก็ผมก็เลยเอามาลองนะครับ เอามาลองดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่วันแล้วนะครับ ที่ผมลอง เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่าพาไปดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรกันนะครับ มันง่ายมาก ซึ่งมันง่ายมาก แล้วก็มันใช้ได้จริงด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกัน อ่าซึ่งผมได้ทดลองนะครับใน อ่าวงปูนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรนะครับบ่อนี้บ่อซ้ายนะครับบ่อซ้ายผมใช้สูตรปกตินะครับ ที่ผมใช้อยู่ บ่อขวาเป็นสูตรที่อ่าพี่เขาบอกมานะครับ ซึ่ง นะครับซึ่ง น้ำเขียวเหมือนกันนะครับ น้ำเขียวเหมือนกัน หัวเชื้อน้ำเขียวเท่ากันนะครับ หัวเชื้อน้ำเขียวเท่ากัน แล้วก็หัวเชื้อไรแดงที่ผมใส่เนี่ยผมใส่เมื่อวานเนี่ยเท่ากัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นสูตรปกตินะครับ เพิ่งใส่ไรไปนะครับ ผมใส่นิดเดียวนะครับ ผมใส่นิดเดียวเพราะผมอยากทดลองด้วยไง นะครับ อันนี้ก็มีมีไรนะครับ มีไรแต่คือมันยังไม่บูมนะครับ มันยังไม่บูมเพราะผมผมใส่ไปนิดเดียว นะครับ อันนี้บ่อซ้ายในสูตรปกติ อันนี้สูตรที่ใช้ปุ๋ยสองตัว แค่สองตัวนะครับ จะเห็นว่าบ่อนี้นะครับไรแดงจะขึ้นดีกว่านะครับ อันนี้ผมมาถ่ายกลางวันนะครับดูไม่ค่อยเห็น แต่เหมือนตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ จะขึ้นเห็นชัดมาก เดี๋ยวกลางคืนผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้สูตรปกตินะครับใช้ รำละเอียดยูเรียรำละเอียดยูเรียอาหารไก่นะครับอามิปุ๋ยสูตรสิบหกนะห้าอย่าง อันนี้ใช้ปุ๋ยสองอย่างนะครับสองอย่างนะครับจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันเขียวเท่ากันระยะเวลาเท่ากัน นะครับระยะเวลาเท่ากันนะครับหัวเชื้อน้ำเขียวเท่ากัน นะครับระยะเวลาที่ผมทดลองทำเนี่ยเท่ากันนะครับจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยนะครับไม่ค่อยแตกต่างแต่บ่อที่ผมใช้ปุ๋ยสองตัวเนี่ย นะครับไรแดงจะแตกตัวดีกว่า อ่า จะแตกตัวดีกว่า นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดสูตรแล้วก็อธิบายกันแล้วกัน นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้เห็นภาพเลยแล้วกันอันนี้เป็นบ่อทรายนะครับบ่อทรายที่ผมใช้สูตรปกตินะครับบ่อทรายใช้สูตรปกติคือ เอ่อรำละเอียดนะครับในเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งร้อยเซนนะรำละเอียดหนึ่ง สอง สาม ผมจะใส่รำไปสี่ช้อนนะครับสูตรปกติอาหารไก่หนึ่งช้อน อาหารไก่หนึ่งช้อน แล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบหก หนึ่ง สอง นะครับสองช้อน นะครับปุ๋ยเอ้ยมันมันเอาที่จริงมันใส่ช้อนครึ่งนะแต่ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ยูเรียสามช้อนหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็อามิ อามิประมาณ อ่าประมาณสี่ช้อน นะครับ หนึ่งสองสามสี่อ่าประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมถ่ายมือเดียวนะครับ อันนี้เป็นสูตรปกตินะครับใช้ส่วนผสมห้าอย่างนะครับอ่าอาหารไก่นะครับผมใช้อาหารไก่สูตรสิบหกยูเรียรำอามิ นะครับแต่อีกสูตรหนึ่งที่พี่เขาบอกผมอ่ะไม่ใช่บอกผมหรอกที่พี่เขาโพสต์เนี่ยนะครับเขาใช้แค่ยูเรีย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับแล้วก็อามิ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ อ่า นะครับส่วนผสมที่แตกต่างนะครับแตกต่างกันแต่สิ่งที่ได้คือผลลัพธ์ น้ำเขียวเหมือนกันนะครับน้ำเขียวเหมือนกันในระยะเวลาเดียวกันพื้นที่เดียวกันได้รับแดดเท่ากันนะครับแต่น้ำเขียวเหมือนกันตรงกันข้าม บ่อที่ผมใช้อามิกับ ยูเรียสองอย่าง มันแตกตัวไรแดงแตกตัวดีกว่า นะครับไรแดงแตกตัวดีกว่านะครับผมจะไม่ใช้อันนี้คือสูตรนี้คือเขาไม่ใช้รำเขาไม่ใช้ปุ๋ยสูตรสิบหกไม่ใช้อาหารอาหารไก่เลยนะครับแต่อันนี้คือแตกตัวดีกว่า นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับลองไปคิดดูแล้วกันนะครับว่าสมควรใช้สูตรไหนแต่ส่วนตัวผมเนี่ย นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้เป็นสูตรนี้แล้วกัน นะครับผมจะใช้สูตรนี้แล้วกันเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ต้องมาเสียเวลาละลายปุ๋ยอยู่สอง นะครับต้นทุนน้อยนะครับส่วนผสมน้อยต้นทุนน้อยแต่น้ำเขียวเหมือนกัน นะครับอ่า สรุปว่าจุดประสงค์หลักของการ ละลายปุ๋ยเนี่ยเพื่อให้น้ำมันเขียวแต่ถ้ายูเรียตัวเดียวเนี่ยแล้วก็อามิสามารถช่วยให้น้ำเขียวได้ ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลืองเปลืองตังค์ครับกับไอ้พวกพวกนี้หรอกนะครับใช่ไหมผมก็มาใช้มาใช้สูตรนี้ดีกว่านะครับไม่จำเป็นต้องหมักปุ๋ยไม่จำเป็นต้องไป กรองปุ๋ยอยู่นะครับแค่โยนยูเรีย โยนอามิปุ๊บจบนะครับใส่หัวเชื้อน้ำเขียวโยนยูเรียโยนอามิจบระยะเวลาในการเขียวเท่ากัน นะครับน้ำเขียวเท่ากันแล้วก็แอมโมเนียหมดในระยะเวลาพร้อมๆกันไล่ๆกันนะครับเพื่อนๆลองไปคิดดูแล้วกันว่า สมควรสมควรจะใช้สูตรไหนนะครับผมไม่ได้บอกว่าสูตรนี้มันผิดนะนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรสากลที่เขาใช้กันนะครับแต่สูตรนี้บังเอิญว่ามันใช้ได้นะครับมันใช้ได้น้ำเขียวบูมเดี๋ยวคืนนี้นะครับผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับความแตกต่างระหว่างไรแดงสองบ่อปุ๋ยสูตรสอง สอง สองสูตรเนี่ยนะครับผมจะไปถ่ายให้ดูกันนะครับว่าอันไหนเนี่ย มันบูมกว่ากัน นะครับอ่านะครับคือผมไม่ได้ออกมาพูดว่าอันนี้ไม่ดีนะครับผมพูดก่อนนะครับแต่อันเนี้ยนะครับผมจะบอกว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยมันทำง่ายนะครับมันทำง่ายมันใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างมันใช้ยูเรียมันใช้อามินะมันใช้แค่สองอย่างแต่น้ำเขียวไรบูมนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาซื้ออาหารไก่อาหารไก่รำละเอียดปุ๋ยสูตรไม่จำเป็นคุณเข้าไปในร้านแล้วเอายูเรียกับอามิมาจบ นะครับแค่นั้นเองจบ นะครับอ่าลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับไม่ต้องเชื่อผมแต่ลองเอาไปปรับใช้กันดูว่ามันได้ผลจริงไหมนะครับยังไงก็ฝากนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย นะครับอ่านะครับมาแบ่งปันกันนะครับสูตรนี้ผมอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดู อ่ายูเรียอามิสองอย่างข้อดีคือไม่มีกากนะครับไม่มีกากไม่เปลืองตังค่าปุ๋ยเพิ่มนะครับไม่เปลืองตังค่ารำนะครับไม่มีกากนะครับไม่ต้องกรองกากเพราะว่าเราเอาปุ๋ยเนี่ยโยนไปเลยนะครับโยนไปเลยนะครับอันนี้เราต้องมากรองกากบางทีน้ำมันเน่าด้วยนะครับบางทีถ้าเราใส่ไอ้พวกอาหารไก่เยอะเกินเนี่ยน้ำมันเน่านะครับแต่อันนี้ไม่พึ่งอาหารไก่เพราะหัวใจหลักของการทำน้ำเขียวคือ ปุ๋ย หัวใจหลักของการทำน้ำเอ้ยผมพูดผิดหัวใจหลักนะครับจุดประสงค์หลักของเราคือทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันเขียวแต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยแค่อย่างเดียวอามิน้ำเขียวอย่างอื่นไม่ต้องครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดแค่นี้แหละ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับส่วนใน อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำเป็นวิธีการผ่าหูดปลากัดนะครับผ่าหูดปลากัดสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับวิธีการลงมีดนะครับลงมีดผ่าหูดปลากัดนกไรนกปลากัดยังไงผ่าหูดยังไงให้ปลอดภัย นะครับผมจะมาพูดในคลิปหน้าเลยกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดแค่นี้แหละนะครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย